โอเคเรียบร้อยใช่ไหมมากูกดพีละ มีคนชื่อ
อะไรอย่างโฆษณา
กุ๊กกุ๊ก มึงเข้าอย่าง
โฆษณาบังกูอยู่
โฆษณาบังมึงเหรอไอพี่บีมบังตา
ตามมาละ
ฉัน
จริงกูว่าเกมบักอีกแล้วเหรอเฮียกูพิมพ์ถูกนะทำไมมันให้กูผิดอ่ะ
ไม่มึงพิมพ์ไม่ถูกมึงพิมพ์ผิดมันคนละอย่างกัน
เดี๋ยวกูดู
เดี๋ยวมันวาดอะไรวะนั่น กูก็บอกชั้นหนังสืออ๋อ มาซะยาวเลย
มันคือเหี้ย ไอ้น้องอันนี้คือเริ่มอ่านแล้วเหรอ
ใช่อ่ะแล้ว
แล้วก็เนาะ
ใคร ตากู ตากูเจอกู
กูน่าโคตรเหี้ยนะ
เหรอ
นึกว่าเจ๊แนนกันไหม
ใครว่าเจนแมนมึงไปรู้จักใครมาบ้างเนี่ย
ไม่มีคนตอบเหมือนกูเลย
ตอบว่าอะไรวะ
ลำไย แล้วมันตอบถูกได้ไงวะ
มึงบอกไม่ถูกเหรอเหี้ยโคตรง่ายนะ
แต่ว่าสิงโต กูเห็นเป็นเม่นนี่
<laughs> ว่าไม่ใช่
นี่ง่ายนะ
เดี๋ยวมึงบอกโจทย์ทำไมเนี่ย
อันนี้ง่าย
เฮ้ยง่ายจริงพี่
แล้วกูไปมิติอื่นไอ้สัส
<laughs>
วอนสัตว์วอนซ่า
เออ
เหี้ยแล้วเฮ้ยน้าแนนนะ
<laughs> เออวันนั้นเนนของจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรื่อง
เอ้ย <laughs> กูว่าอะไรไอ้เหี้ย <laughs> ฮะ อ๋อกระดาษนี้ปะกระดาษนี้ปะ
เหี้ย
อ่ะแล้วกูถูกด้วยอันเนี้ยลงท้ายด้วยคำว่าละลงท้ายด้วยคำว่าละอะ
เขียนผิดแล้วกูโอ้ยตกแท
กระดาษกระดาษกระดาษ ชำเออกระดาษชำแล้วก็อะไรอ่ะ กระดาษชำระเว้ยกระดาษชำระ
กูเขียนไม่ทันโอ้โหกูเขียนไม่ทันเลยสัตว์
ใจเย็นใจเย็นพี่ชายต่อไปตาผม เฮีย
ทำไมกูเจอแต่หัวโล้นนี่เหี้ย
เออไอ้เฮีย
เจ๊งหัวโล้น
ไอ้เฮียแบบมึงไม่เคยกินคือมึงแบบมึงเชยมากเลยเว้ย มึงเห็นนี่ปะ
ไอ้เจ๊ก็ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่เว้ย
ถั่วลันเต้าเหรอไอ้สัตว์
ไม่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
จมูกหมู
ไม่ใช่กูวาดเหมือนไว้
อะไรวะกูว่า
<laughs> กูก็ไม่รู้จะใบ้มึงยังไง
ไอ้เหี้ย คนเขาไม่ออกเขา
เออกูใบ้ให้ว่าอ่ะมันเป็นไข่อ่ะมันเป็นไข่อ่ะ
มึงใบ้มาหน่อยดิ
ไข่อ่ะ อ่ะไข่
ไข่
ลงท้ายด้วยคำว่าเขยอ่ะ นานไงเฮีย <laughs> กูว่าอยู่ไม่หายไปเลย
เย้ เหี้ยกูแดกมาตะกี้อ่ะ
เออแดงมาตะกี้เลย <laughs> ว่าอะไรวะ
เตียนน่ะ
ไม่ใช่เออบ้าน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถูก
บ้านพ่อมึง
เฮ้ย
บ้านพ่อมึงอะขนาดนั้น ไอ้เหี้ยมันเมาเท้าไอ้สัตว์ไม่ว่าไปจับจู่อะ
เฮ้ยไม่ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก
ต้องไป
เฮ้ยต่อไปตามมึงแล้วต่อไปตามมึงแล้วน้อง วาดสวยๆนะ
เออครับ
แล้ววาด
เออมีเน็ตอยู่
รีบวาดหน่อยครับพี่รีบวาดหน่อยครับคือคนอื่นเขารอนะ
แป๊บครับ
แป๊บ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เออไม่มึงวาดมาเหอะอะ คือตอนที่เขาให้เลือกมันมีสอง choice ใช่ไหมมึงก็เลือก choice ที่แม่ง
ต่อไปสีให้เมื่อกี้มันง่ายกว่าอันที่กูจะให้
เหรอ ง่ายวะนะ
นะ
อ่ะกูรู้แค่เนี้ยคือแม่งเป็นของหวานเว้ย ทุเรียนเหรอ
นาผลหนามมันนี่
หนามเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงถูกได้ไงเฮ้ยมึงรู้มากนักนะมึงรู้มากนัก
เอ้ยถูกด้วย เนี่ยมึงอ่านกูให้ออกเว้ยมึงอ่านกูให้ออกเว้ยเนี่ยนะ
เอ้ยก็นึกว่าขนุน
นี่
ติดเชื้อไอ้
ขนุนไอ้สัส
ขนุนเหรอ
ขนุนเนี่ย
กูตอบขนุน
ผลระเบิดไอ้สัส
เดี๋ยวกูตอบขนุนเฉยๆนะ
อะไรวะ
เอ้ยน้องแบม
เฮ้ยแบมแบม
เฮ้ยอันนี้กูรู้อันนี้กูรู้ เออ
อะไรวะกูเห็นเบคอน
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละถูกแล้ว
อ๋อ กูนึกว่าผ้าห่มเลย
ดีนะไม่ตอบสบาย
ไอ้เหี้ยบัน
เฮ้ยนี่มันง่ายมากเลยนะ
แค่นำประตู
ไม่ ดูดีๆดูดีๆ
อโมกุส
no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มึงเห็นปุ๊บมึงอ๋อเลยอ่ะเห็นไหมถูกหมดเลยอ่ะมีมึงตอบประตูอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ไง ถูกกันหมดเลย
<laughs> ใช่นี่ปะใช่ที่กูกำลังจะพิมพ์ปะ ไม่ใช่วะ อ๋อเหี้ยกูดูละ
อ๋อ
เหี้ยกูตอบผิด
หมูป่า หมูป่าว่ะ
เหี้ยหมูป่าเสียบไม้
นี่มันสมาธิเขียนจ้ะ
เหี้ย หลงทำมาย่างเกลือเหี้ย
คนขำไม่กระต่ายเลย
หมาเหรอ หมาปะ แล้วมึงก็ถูกโง่ๆด้วยอ่ะ
หมามาส่งกับจิ้งจก
เฮ้ยเหี้ยใครมันตอบหมดสิเหี้ย มีคนตอบหมด ไม่ใช่ถ้ามึงวาดเสร็จนะมึงมาดูเลยแม่งมีคนตอบหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวอนซ้ำอ่ะ
โมจุก
อ้าวแม่ง skip turn มัน skip มันไม่วาด เออ สงสัยแม่งตอบผิดไอ้เหี้ย แล้วมึงตอบถูกยังเนี่ย
ยัง
อ่ะเดี๋ยวกูใบ้ให้กูจะใช้ลูกศรนี่ชี้มาตรงนี้ มันเป็นอุปกรณ์ในการดักจับปลาเว้ย
อ๋อ
มันเป็นพยางค์เดียวสั้นๆ
มันเขียนยังไงวะ มันเขียนยังไงวะ
หอหีบอะหอหีบ <laughs> ไม่ใช่มึงนี่คิดไม่ดีอ่ะสระ อ่ะ
แหม
เออแห
ไอ้จัด
ตู้เย็นเหรอ เดี๋ยวไอ้วอนซ้ำแม่งเขียนตู้เย็นผิดไอ้เหี้ย
ไม่รู้ เนี่ย
อะไรอะไข่มุกเหรออะไรอะ คือคิดเลขเหรอ
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
เอออี ศิลปะไอ้สัตว์ คิดสิ
ไอ้สัตว์ศิลปะกูรู้ว่าไข่มุกไอ้เหี้ย
เออคิดเหมือนกูเลย
เตรียมขนาดนี้เหรอ
แม่งที่ไหนได้เครื่องคิดเลขไอ้ว่าสะโคตรนี่เลยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงว่าดีๆก็ได้
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมึงเหรอ เฮ้ยศิลปะว่ะมา
เป็นออก
ต้องโชว์พาวแล้วว่ะมึง
<laughs>
เอ้ากูตอบปลาฉลามก็แล้วก็ไม่ถูกอีก
เนี่ยกูไปให้เอามึง
อะไรวะฉลาม
อ่ะ
อ๋อลงสีให้กูรู้เลยโอเค thank you มากพี่ เฮีย เป็นไง เป็นไง
ไฟฉายขยายหี
หืม ไปฉายขยายอะไรเขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม
อ๋อ
เฮ้ยถูกกันแล้วถูกกันแล้ว เห็นไงเออคุณ
มันเขียนว่ายังไงวะมันเขียนว่ายังไงวะนักวิทยาศาสตร์หรือเขียนว่าอะไร
โหเฮียโคตร นะเดี๋ยวกูใบให้ มึงเขียนวิทยาคำว่าวิทยาศาสตร์ใช่ไหม อ่าฮะ
อือฮึ
วิ
มึงเขียนให้กูหน่อย
ทยา
กูตกไทย
ไอ้เหี้ยตกไทยไอ้สัส เป็นไง
กูเขียนผิดกูเขียนเป็นนักศึกษา
เขียนว่าอะไรนะ
กูเขียนเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่แม่
เอ้ามึงเขียนนักวิทยาศาสตร์มึงไม่ถูกเหรออ๋อกูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ เอ้ย
กูละ
แม่งใบมาซะขนาดนี้
มึง AI มันเขียนหรือมือกูใหญ่มากเลยอะหรือมือกูใหญ่ครับแป้นพิมพ์
เออ มือมึงใหญ่ทับเป็นพิมพ์เลยอยู่
ลองรู้ว่าอันนี้ให้ได้นะผมชอบมากอันนี้
มันคืออะไรครับพี่ <laughs> โคนลงดีเทล อะไร
กูไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
กูไอ้เหี้ยเนี่ย
กล้ามมือ
ไม่ใช่กล้ามน้องไม่ใช่กล้าม
ไอ้เหี้ยเอาละ
เอ้ยมึงใช้ไงวะ
ฮะ เฮ้ยมึงถูกได้ไง มึงบ้าไปแล้วเดี๋ยว
เอ้ยมึงสุ่มเกินไป
ไม่ใช่ใครแม่งตอบไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เฮ้ยอะไรวะ
มึงอ่านภาษาเซเกียนออกไหม
ภาษาแม่ง
กูขอแค่นั้นแหละ
กูอ่านไม่ออกภาษามึงเนี่ย ไม่ถูกเอ้า แม่งไม่มีตัวการันไอ้เหี้ย อะไรอะ
รัฐบาลสัตว์ น่ากูเขียนถูกนะ
ไม่ใช่มันขึ้นด้วยตัวขึ้นต้นด้วยสระเอนะ <laughs> ใช่แบบที่กูคิดไหมวะ เทศกิจไอ้เหี้ย
มันบอกแป๊บไอ้เหี้ย
แป๊บเหรอเดี๋ยว
ไอ
ไอ้ตูเฮ้
ตู
ยติดคุกแล้วเนี่ยติดคุกแล้ว
ไม่ต้องพูดหรอกผมรัฐบาล
อะไรของมันวะ
กูไม่ใช่แล้วอ่ะเพื่อน
และแม่งถูกสมองมึงทำมาจากเครื่องยนต์เครื่องจักรไอ้น้ำหรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในยุคสมัยไหนวะเหี้ยไอ้ รู้ได้ไง
ไม่อ่านอย่างนี้อะไรเลย
อ้าว เดี๋ยวกูถูก กูตอบกู
มันไม่เขียนว่าไอ้เหี้ย
รู้ไหมว่ามันตอบอะไรอ่ะมึงคอยดู
เหี้ย โอ้มีด้วยเหรอไอ้สัสไม่เคยมีเหี้ยไม่รู้ว่ามันจะมีด้วยไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลยโคตรง่ายเลยโคตรง่าย อันนี้โคตรง่าย
เขียนไงว่านกเพนกวิน
เหี้ยมันเขียนเพนกวินไม่เป็นอีกเหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูลง
พ่อมึงสัตว์
detail ก่อน อ่าฮะมึงดู
อ่า
โอเค
หากวิน
เพนอะไรกวิน อย่างนั้นแหละสวย
เพนกวิน ไม้
ไม้แกะสลักเหรอ ไม่ถูกว่ะ เสา อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม้หน้าสาม
อ๋อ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 กูรู้ละนี่เลยรู้สึกว่าห้องเราจะเริ่มมี
คืออะไรกูไม่รู้จัก
ไม้หน้าสามเว้ยสามเขียนเป็นตัวหนังสือสามเขียนเป็นตัวหนังสือ
กูไม่รู้จัก
โอ้โหไม่ทันพี่ เหี้ย
โอ้ยกูน่าจะอ่านง่ายๆเหี้ย
วาดมาเหอะวาดมาเหอะ
กูว่า
วาดมาเหอะ
เอ้ยหรือกูเขียนกลับด้านไว้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยว
กูไม่เขียนกลับด้าน
อ๋อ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  เออเออเฮีย แม่งเอ้ยพีวีแม่งมีคนมาตอบว่าปิ้งปลาด้วยวะ
บ้าว่ามึงเอาขนาดนี้นะ
ไม่ ปิ้งปลาเฮีย ไงเงี้ยนี่
ไอ้ความขึ้นอย่างนี้มัน
มันเห็นขอไข่มันเป็นงองูเฮีย โคตรเอียเลย
ไงที่แบบนี้
อันนี้ปะฟินิกปะฟินิก
นี่พ่อมือขด อ๋อกูรู้แล้ว
โอ้เดี๋ยว
คือเหี้ยแล้วมันสะกดยังไงวะ
มันคือ ล้ม เลอ ลื่นเหรอเฮ้ยแล้วกูถูกด้วยโอ้ โว้สุดยอดไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใช่นี่ปะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 มีสอง
โอ้ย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 เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว คิดดีไม่ได้ละคิดดีไม่ได้ละอ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ
เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะไม่ใช่ เฮ้ยเออไม่ใช่เออ
อืม
เออ
โอ้ย
เออ อะไร อะไรมึงรู้ได้ไง
มันง่ายๆมึงไม่รู้ได้ไงวะ
เอ้า
ไอ้ที่แค่กรอบ
ไอ้เหี้ยแล้วกูถูกด้วยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอเค เฮ้ยถูกว่ะ วันรอบนี้วอนซ้ำกูมาว่ะเหี้ย
มึงว่าเดี๋ยวคนเยอะจังวะ
กูอยากว่านะ อ่ะ
เหี้ยมึงวาดพ่อมึง
คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ถูกไม่ถูก
อ่า
อีแล้วแม่งพีตอบถูกว่ะเหี้ยพีมาว่ะกระเพาะวัดซ่าน
มะม่วงอะไร
ไอ้เหี้ยกระเพาะ
มะม่วงก็ขี้หมาไอ้เนี่ย
เม็ดเหรอ นี่ไง เฮ้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
ตามชิบหาย
ใครแม่งตอบถั่วเขียว
เสียสีเสียอะไรเนี่ยตาบอดสีไอ้สัส
ไม่เห็นมันยังไงมันสีเขียวไอ้คืออะไรวะอะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่อาหารว่ะ
เป็นอาหารแต่มันอยู่ในทะเล
โอ้อาหาร
มึงเรียกว่าหมอย
ไม่ใช่ละหอยหอยอะไรวะ
เออเขียนทหารไอ้สัตว์ เออหอยเนี่ย หอยไรหอยไร
ไม่ถูก
หอยไร
หอยเดี๋ยวโอ้โหแม่งผิดได้ไงวะ โอ้โหหอยทอดโอ้โหปะโถเอ๋ย อาหารชอบกูนี่เองไอ้เหี้ย
นักวิทยาศาสตร์เหรอ
เออว่ะ
กูเขียนไม่เป็น
โหเหี้ยแม่งเขียนไม่เป็นอีก โอ้โหผิดว่ะ
ขนาดนี้
อุ๊ใช่นี่ปะ ใช่ที่กูกำลังคิดปะ เอ้ย ถูกเฉย
นักวิทยาศาสตร์
มันเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันแต่ว่ามันเกี่ยวกับดวงดาว
นักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับจักรวาลเรียกว่าอะไร
ใช่เรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ดาราศาสตร์
เออนักอะไรอะนักดาราศาสตร์เออนักดาราศาสตร์ครับน้องแต่ประเด็นคือมึงเขียนไปหรือเปล่า
นั่นแหละไอ้สัตว์
<laughs> อะไรวะนั่น
ขี้มือไอ้น้อง
มือตอบไปเลยน่านไงแล้วกูตอบคนแรกเลย
แล้วมือเขียนยังไง
<laughs> มือ
เอ้ยมี เออภาษาไทย เออไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ยนิ้วกูใหญ่กูจะตัดนิ้วให้มันเป็นนิ้วขดเลียดแน่
เยี่ยมือก็มือ
เนี่ยแบบมือกูใหญ่แบบนิสัยอ่ะ
บุริยา
บุญละ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งวาดไม่รู้เรื่อง
แต่ ยานี่ผิดเหรอวะ
อะไรวะ เหม็นโอ้โหอันนี้ปะ ไม่ถูกว่ะ โอ้ถังขยะ <laughs> ไม่งงว่าเป็นอะไรวะเนี่ย
ถังขยะ สวยแล้วสวย ว่ารถเหรอ
อะไรวะ อ้ออ้ออ้อ โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ผมจะเอาคุณเอาจริงละ
มาคราวนี้เดี๋ยวกูจะลองทายดูคืออะไรวะเชี่ย แม่งเอาจริงวะรอบนี้เดาไม่ออกเลย
รู้ยังรู้ยัง
เฮ้ย
รู้ยัง
what คืออะไรไม่รู้นะเนี่ย อันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริง
ดูไม่รู้เหรอ
ไม่รู้มันคืออะไรวะ หม้อไอ้
ว่ายมาขนาดเนี่ยเขาขี้หมา
เหี้ยอะไรวะกูก็ไม่รู้ไงอ่ะ คืออะไรวะ มีดเหรอ
มีดพ่อมึง
<laughs>
ดูดีๆน้อง
อะไรวะเฮ้ย ชี้ยากอยู่นะเหี้ย ไอ้ตอบไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยศิลปะไอ้ศิลปะ
รถ
แค่ <laughs> ขาวโพลเลย
รถ
<laughs> ไอ้ เดี๋ยวกูถามก่อนนะ รถถังรถอันนี้รถถังค่ายไหนครับ
ใช่ครับ มึงรู้ว่าฝักบัวรดน้ำครับ
<laughs> กูเหลือเชื่อเลย รอบแรกกูก็เดาเป็นหม้อเป็นโอ้โห
พี่บูล
วาดอะไรของมึงก็ไม่รู้เลย
หมาพี่บูลกูชื่อรถกังนี้
<laughs>
รถกัง
เฮียโลกกัง อะไรวะ อะไรอ่ะ
หน้า
ไม่ใช่น่ะนุกเงือกเฮียไม่ใช่
ปานก อะไรอ่ะ
คือปลาอะไรอ่ะแล้วแม่งทายถูกได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย
ต้นไม้ปลาหางนกยูง
โอ้โหแม่งเอ๋ยโอ้ยปลาหางนกยุงมึงก็วาดดีๆหน่อยก็ได้โอ้โห อ่ะคราวนี้ เจอแบบว่าโจทย์ใต้น้ำบ้างนะครับ UFO มีหนวด
อ๋อเหี้ย
UFO มีหนวด ตอบเลย UFO มีหนวด
เอ้าไอ้ควายมึงก็ไม่บอกในยกคุณตั้งแต่เลย
Yes <laughs> มึงก็กูก็นึกว่ามึงจะพิมพ์คำว่าแมงด้วยมึงก็พิมพ์แต่คำว่ากับพรุนไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ง
พ่อมันรองเท้าอย่างนี้
<laughs> ไม่ต้องคิดให้เยอะ และประเด็นคือแม่งจะวาดรองเท้าส้นสูงมาทำส้นตีนอะไรวะ
เออมันก็ไม่ใช่รองเท้าอยู่แล้วเปล่าวะ หรือว่าอยู่ในนามรองเท้าอยู่แล้ว
เออ มันอยู่ในตระกูลของพวกรองเท้านี่แหละแต่ประเด็นคือแม่งมันจะวาดเป็นรองเท้าส้นสูงเพื่ออะไร <laughs> มึงวาดเป็นรองเท้าดีๆก็ได้
เราก็ถูกเนี่ย
เออแม่งจะวาดรองเท้าส้นสูงเพื่อ
โอ้ย นี่ง่ายมากเลย
โอ้ย easy ง่ายมาก ง่าย ง่ายมากซาลาเปามันซอโซ่
กูเขียนเป็นจอจานไม่เยอะ
ซอโซ่สระอาลอลิงสระอาแล้วก็สระเอาปอปลา
เออ
เออ
โอ้ย
ก็มาเถอะไอ้ easy มา โอ้โห
เมื่อไหร่จะตามกูว่าไงเหี้ย
มาตากูละ
หา
รู้เปล่ารู้เปล่า กูวาดกำแพงให้ด้วยอ่ะ
ไม่เขียนยังไงอ่ะทาสีอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ทาสีนะเว้ย เดี๋ยวกูใบ้ให้
ทาสีบ้าน อ๋อ
เออแม่ง
กูจะไม่ให้พวกมึงผ่าน
โห
ปลาปิรันย่า
ฮะมึงพูดว่าอะไรนะ
อ่า
ปลาอะไรนะ
ไม่กูบอกว่ามันเหมือนเว้ย
อ๋อมันเหมือนเหรอไหนลองพิมพ์ไปนี่ <laughs> เป็นไงล่ะตัวของการที่มึงเดา
ใครตอบได้ก็ให้ 100
ตัวการที่มึง เป็นไงผือพลังปากเป็นไงล่ะเรียบร้อยคือมึงต้องมองว่ามันเป็นการเล่นชักเกยอร์เว้ย
ฮะ
คือมึงต้องมองว่าสองคนเนี้ยเล่นชักเกยอร์กันอยู่และเล่นชักเกยอร์มันต้องใช้แรงอะไรอ่ะเออ
ใครเยอะ ผ่าน
ไม่ ดึงอ่ะดึงอ่ะใช้แรงดึงปะ โอ้เหี้ย แม่งเลยมึงไม่ถูก
ด้วย อันนี้ง่ายมากอันนี้ง่ายมาก
มา เนี่ยอะไรเนี่ยก็ใช่วะ
กูให้แค่นี้แหละ
เอ้ยมาเลยว่ะ
วาดเหี้ยอะไรอีก ปลาเหี้ยเนี่ย
ปลาสวาย <laughs> มันคือปลาอะไรวะ แล้วแม่งถูก อะไรวะ เอ้า แล้วกูถูก
ปลาอะไรวะ
ปลาพับปลาแพทย์ปลาแพทย์ ปลาแพทย์
อ๋อ
เออปลาแพทย์เออสวยน้องเฮ้ยอันนี้รู้ ไม่ถูกว่ะเฮ้ยอันนี้รู้อันนี้รู้ นี่โอ้ยแค่เกือบแต่ไม่ถูกอ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วเอ้า แม่งเขียนผิดไอ้เออ สวย เออ สวย สิงโตทะเลเว้ย
มันคือตัวเหี้ยอะไร search แป๊บนึง
ไม่มันคล้ายๆแมวน้ำคล้ายๆแมวน้ำ
search แป๊บ สิงโตทะเล
มันจะเขี้ยวยาวๆหน่อย
พบกระจายทาง ขั้วโลก ตั้งแต่ทะเลเขตหนาวแถบขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติก และเขตร้อน กลางหรืออเมริกาใต้ หรือบริเวณเส้นศูนย์สูตร เช่น เกาะกาลาปากอส
What the fuck?
เออ <laughs> อะไรของมึงก็ไม่รู้นี่ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มันด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอคลิปใหม่นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ